มาสิหนู กลัวอะไรขนาดนั้นนี่มันรถ อ่ากดอันนี้ขึ้นมาแล้วกด กด play เลยครับผมเห็นไหมจะคลิกอย่างนี้เลย ติ๊ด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 เขาสี่หนึ่งสี่มันแรงอยู่แล้วนะแต่เราก็สู้ได้นะ ฟุกๆนี่มีมีแบบว่าชนะได้เหมือนกันนะอ่ะกด สวัสดีครับมาพบกับผมและคุณลุงชาโด SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม CarParking เช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาหารถแบบเดิมๆนะครับมีน้อง เอฟ ซี ขอมานะครับผมลุงเอารถที่มันไม่ใช้ Gg นะครับรถเดิมเกมนะและเครื่อง สองแสน นะครับผมแล้วก็แบบทำให้แรงเหมือนกันนะแรงเหมือนเหมือนแบบพวก สี่หนึ่งสี่ เลยนะทุกคนนะอะแต่ลุงจะแนะนำหนึ่งคันคันนี้นะครับผมคันไม่ใช่คันนี้นะคันนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า
Okay.
ลุงว่ามันยังไม่สุดนะอ่ะเดี๋ยวไปดูคันที่ลุงคิดว่ามันแรงที่สุดในเกมนะมีน้องถามว่าคันไหนที่เป็นรถเดิมเกมแล้วก็แรงที่สุดในเกมนะครับผมลุงคิดว่าน่าจะเป็นคันนี้นะทุกคนนะถ้าไม่ใช่สี่หนึ่งสี่นะคือรถเดิมเกมนะแล้วก็ไม่ใช่เครื่องสี่แสนนะครับผมหรือเครื่องสี่แสนก็เจอได้นะครับคันนี้นะครับผมก็เป็นคันนี้เลยครับบึ้มนี่ R34 นะทุกคนนะ ลุงคิดว่านะมันแรงที่สุดแล้วนะทุกคนนะเออคือมันเป็นรถที่เบาแล้วก็แรงนะครับผมบางคันอาจจะเบากว่านี้ก็มีแต่ว่าอาจจะไม่แรงสู้คันนี้ไม่ได้นะทุกคนนะอ่ะโอเคก็แต่งเต็มแล้วนะทุกคนนะลงลงลงล้ออะไรเรียบร้อยนะผมเนี่ยเครื่องนะครับผมสองแสนนะ
Okay.
อ่าแล้วก็ลงเทอร์โบสองแสนนะครับล้อหนึ่งหมื่นนะครับผม ลงอ่าท่อ ท่อพักนะครับผมห้าพันห้าชิป เบรกแล้วก็เกียร์นะครับผม ลงทุกอย่างนะอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็ท่อช็อตสองท่อเลย นะครับผมแล้วก็ ไอ้พวกล้อพวกอะไรก็แต่งตามปกตินะครับผมอะไรแล้วแต่เราสไตล์เรานะครับผมแต่งอะไรก็ได้นะเออก็พวกเนี้ยก็แต่งตามปกติไปนะครับผมธงเทิงชุดตรงชุดแต่งนะอ่ะโอเคส่วนแล้วก็มาเดี๋ยวมาดูสูตรจูนนะครับผมสูตรจูนเนี่ยไม่มีอะไรครับผมก็กด reset reset ไปเลยนะครับผมเนี่ยอันเนี้ยจูนเดิมเลยนะครับผมแล้วแต่ใครอยากจูนนะครับลุงส่วนใหญ่ลุงจะจูนบนนี้นะ เออจูนลดอ่าลดลงมาที่สี่อะไรเงี้ยลดลงมาที่สาม หรือ สามจุดห้า หรือ สองจุดห้า อะไรเงี้ยแต่ว่าพวกนี้จะเป็นพวกสี่หนึ่งสี่นะเพราะเครื่องมันรอบมันจัด ลุงก็จะลดมาสักอ่าจากห้าลงมาสี่อะไรเงี้ย สามจุดห้า อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนนะครับผมแล้วแต่คนจะชอบนะ เออแต่ลุงไม่ไม่ลดนะครับผมเพราะว่าแข่งสั้นนะลุงจะ จูนเดิมๆเลยมันแรงอยู่แล้วนะครับผมอ่ะอันนี้ก็
Okay.
อ่าทรงนะจัดทรงอะไรเงี้ยโหลดเตี้ยอะไรแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่ลุงก็ประมาณนี้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวล้อเล็กหน่อย ล้อบางหน่อยอ่ะ โอเคก็เนี่ยศูนย์ทงศูนย์ถ่วงอะไรก็ประมาณนี้ อ่ะพอเราเสร็จนะครับผมให้เราไปโหลดอ่า โหลดตัวออโต้คลิกมานะทุกคนนะเดี๋ยวลุงจะเปิดขึ้นมาอ่าในการสอนโหลดนะครับผม นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูการโหลดออโต้คลิกกันเลยนะครับผม let's go เอาละครับมาสู่ขั้นตอนการโหลด Auto Click นะครับผมให้เราเปิด Play Store ขึ้นมานะครับผมเปิด Play Store ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่า Auto เลยครับผม Auto นะครับผมอ่ะพิมพ์ว่า Auto เฉยๆขึ้นแล้วนะครับผมอันแรกเลยนะครับผมที่เป็นรูปมือสีเหลืองๆนะ อันแรกเลยอันนี้เลยนะครับผมอ่ะให้เราทำการดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม ดาวน์โหลดไปเลยอ่ะให้ดาวเขาหน่อยนะครับผม อ่ะใช้ดีอยู่นะครับผมอ่ะโอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยครับผมเปิดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะอันเนี้ยมันจะมีให้กดสีม่วงสีสีชมพูแรกเนี่ยจะเป็นแค่เป้าหมายเดียวก็คือแค่คลิกเดียวนะ เราจะต้องใช้อันล่างนะครับผมใช้สองคลิกนะใช้ตัวเนี้ยตัวล่างนี้นะครับผมกด ทำให้สามารถนี่นะครับผมนี่ขึ้นมา กดขึ้นมานะครับผม ทำไมไม่ขึ้นล่ะ กำหนดการตั้งค่าอ่าโอเคขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วแล้วก็ กดคำว่าบวกนะครับผมเลขหนึ่งขึ้นมาหนึ่งอันแล้วก็กดบวกอีกทีหนึ่งเลขสองนะครับผมอ่าสองอัน นะครับผมแล้วก็กดไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ตั้งค่าไปที่ ห้านะครับผมอ่ะกดเลขสองกดที่เลขสองเลยนะ ตั้งค่าไปที่เลขห้านะครับผมกดคลิก อันนี้เรากดไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมเห็นไหมให้มันพับลงมาเหลือแค่นี้พอ เราก็รอใช้งานแต่ยังไม่ต้องพับหรอกครับเอาไว้งี้ก่อนอ่ะโอเคเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันนะผมว่าเราจะตั้งค่ากันยังไงต่อนะครับผม let's go โอเคกลับเข้ามาในตัวเกมนะครับผมก็มาแล้วนะฮะตัวก็ต้องคลิกนะครับผม มาแล้วมาแล้วนะครับผมหนึ่งกับสองอยู่ตรงนี้นะอ่ะลุงย้ายหนึ่งอยู่งี้ นะครับผมยังไม่เริ่มนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมนะครับผมว่า จะแรงขนาดไหนนะครับในการใช้ auto click ในการขับเคลื่อนนะครับผมนั่นก็คือใช้ auto click ในการช่วยสับนั่นเองนะครับผมเข้าเข้าเกมกันเลยอ่าแล้วก็ผมอ่ะเรามาทำการการท้ากันนะผม อันนี้ลุงจะเริ่มท้าจากการไม่ burn ยางก่อนนะ เออนี่ก็เจอแบบรถแรงอีกแล้วนะ อันนี้จะจะแบบท้าแบบไม่ burn ยางนะ มาหัวเราะอะไรเมื่อกี้ลุงไป test กับมันแล้วมันชนะลุงนะ
Nope.
มามาใหม่ก็ได้อันนี้แบบทดลองนะทุกคน อันนี้แบบว่า อ่าเราจะต้องตั้งค่าตอนนี้ก่อนนะทุกคนกดไอ้ลูกเฟืองขึ้นมา กดเลขหนึ่งอยู่ที่ drift mode นะทุกคนนะ drift mode นะอาจจะไม่ตรงก็ได้ไม่ต้องตรงก็ได้ หรือจะตรงก็ได้แล้วแต่เนี่ยตรงๆเลย
Okay.
ทิ้งให้มันตรงๆเลยนะครับผมนี่อ่ะไม่ต้องตรงมากก็ได้อ่ะกด แล้วคราวนี้เรากดอ่ากดรูปบวกนะตรงนี้นะ ให้มันพับลงนะครับผมอ่ะมันจะมันจะหายไปจริงๆมันอยู่นะ อ่ะก็ทำการเข้าเข้าเข้าทิศเลยครับผม เข้าทิศแล้วก็เดี๋ยวรอพอเราเริ่มเรากด ตัวลูกศรเพลงนี้นะ มันก็จะคลิกตามที่เราจุดที่เราตั้งไว้นะทุกคนนะ มาดูเขา burn ยางเอ๋เลยเขากลัวไม่แรงนะเห็นเขาเครื่องสี่หนึ่งสี่นะทุกคนนะดูนะว่าเราจะแข่งสี่หนึ่งสี่ได้หรือเปล่า อันนี้เขาเครื่องสี่หนึ่งสี่นะ มาสิหนู กลัวอะไรขนาดนั้นนี่รถ อ่ากดอันนี้ขึ้นมาแล้วกด กด play เลยครับผมเห็นไหมจะคลิกอย่างนี้เลย ติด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 ของเขาสี่หนึ่งสี่มันแรงอยู่แล้วนะแต่เราก็สู้ได้นะ ทุกๆนี่มีมีแบบว่าชนะได้เหมือนกันนะอ่ะกด play กลับนะครับผมนี่ หกจุดเจ็ดหกวินะทุกคนนะอันนี้คือแบบไม่ burn ยางนะทุกคน บอกเลยว่าโคตรโคตรนะอ่ะ เดี๋ยวลองไป burn ยางกันดูนะครับผม อันนี้เขาสี่หนึ่งสี่นะขนาดสี่หนึ่งสี่ก็ยังสู้ได้นะ หกจุดเจ็ดวินะครับผม หกจุดเจ็ดวิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะตอน burn ยางนะเดี๋ยวลงไป burn ยางกันตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะทุกคนกดเครื่องหมายบวกเห็นไหม ลูกศรน่ะที่เป็นลูกศรชี้ออกอ่ะเราจะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้มันเกะกะนะครับผม เลื่อนไปไว้ตรงอ่ะนี้ก็ได้ มันเกะกะ อันนี้ เพราะตรงนี้เราจะเลี้ยวไง มา เดี๋ยวเรามา burn ยางกันนะทุกคน burn ยางก็ใช้ เอ ดับเบิลยู ดี นะ คือตอนแรกจะต้องให้ยางมันร้อนก่อน ทำไงก็ได้ให้ยางมันร้อนก่อนแล้วเราจะ burn ยางทีเดียวสี่ล้อเลย เนี่ยเดินหน้านะทุกคนนะเห็นไหม ดูนะ เห็นไหม มันอันนี้ไม่ไม่ล้อหน้าไม่ได้ มันจะต้อง burn ให้มันได้สี่ล้อนะทุกคนนะ ทำไงก็ได้ burn ให้ได้สี่ล้อนะ ผมจะ burn แบบใช้กำแพงแล้วกัน นี่ อ่ะ อันเนี้ยได้สี่ล้อแล้ว มันก็จะร้อนทั้งสี่ล้อเวลาเราคนท้ามาเนี่ยหรือท้าใครเนี่ย ดูตรงนี้นะทุกคนนะเห็นไหมอันนี้ล้อหน้านะอันนี้อันนี้ล้อหน้าดิ นี่ล้อหลังใช่ไหมเออนี่ล้อหน้าอันอันนี้ล้อหลังอันนี้ล้อหน้าเห็นไหมรูปรูปรูปขีดเห็นไหม ถ้าขีดเต็มเนี่ยคือ burn ยางยางร้อนเต็มที่นะพร้อมจะแข่งนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเขากระพริบแล้วกระพริบนี่คือยางร้อนเต็มที่แล้วพร้อมแข่งถ้าเรา burn เกินเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรแล้วยางก็จะเสียยางจะเสียไป นะครับผมดูที่ไอตัว เห็นไหมตัวเข็มเล็กข้างๆเห็นไหม อย่างเงี้ยเราพร้อมเราพร้อมจะ แข่งแล้วทุกคนเราท้าไปเลย
Okay.
ท้าใครก็ได้อ่ะ burn รอเลย ถ้าเราไม่ burn เนี่ยยางมันก็จะหมดความร้อนร้อนยางความร้อนของยางอ่ะ ความความ burn ของยางมันก็จะหมดไปนะทุกคนมันก็จะ รอบรถอะไรหรืออะไรเงี้ยการออกตัวก็จะน้อยไปนะครับผม อ่ะมีการโกงมีการเกรียนเกิดขึ้นนะ อ่ะก็อย่าเกรียนนะครับผมเพื่อสังคมเกมที่ดีนะ แล้วไปไหนกันหมดเนี่ยขอท้าแข่งสักคันก็ไม่ไม่ไม่ได้นะ มา ขอลองสักคันดิ ก็ประมาณนี้ทุกคนเอาแบบ burn กับไม่ burn นะ เมื่อกี้ขนาดไม่ burn ยังลงไปที่หกวินะทุกคนนะ บอกเลยว่า รถมาจากลุงนี่แหละอ๋อ ผมผู้เล่นใหม่รถมาจากลุง ไม่มีใครอยากอยากจะแข่งกับลุงเลยเหรอ มา มีคนมาท้าแข่งแล้วอ่ะทุกคน มาแข่งกันเลย ดูซิว่า burn ยางจะแรงขนาดไหนทุกคนนะ ไอ้คันนี้ก็แรงนะเนี่ย Volkswagen คันนี้นะอ่ะมาแล้วผมเปิดเลย แล้วกด play เลยป้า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 แบบมันจะคลิกเด้งๆรัวๆเลย นี่ดูจะกี่วิเมื่อกี้หกจุดหกเจ็ดใช่ไหม ดูรอบนี้จะหกจุดเท่าไหร่ หรือจะห้า ถ้าลงห้านี่คือสุดเลยนะอ่ะกดหกจุดเก้าอ่ะ อืม แบบไม่ burn ก็แรงเหมือนกันนะครับผม สรุปไม่ต้อง burn ก็ได้นะ เออ แข่งไปเลยนะครับผม
Okay.
ไม่ต้อง burn ยางก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ ก็ไปลองกันดูได้นะครับผม อ่ะ จากการใช้ออโต้คลิกนะครับผม โคตรแรงนะ หกวินี่คือแบบคันนี้ที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวขอ burn ยางนะ เมื่อกี้รถมันพังนะทุกคน มาขอแข่งใหม่นะ burn ยางแป๊บหนึ่งขอ burn ยางแป๊บหนึ่งไอ้หนู เมื่อกี้แบบว่ายัง burn ยางไม่เต็มที่นะ ลุงบอกเลยว่า R34 นี่คือเป็นอะไรที่แบบแรงที่สุดแล้วสำหรับรถ ลุงว่ารถเดิมเกมนะสำหรับรถแข่งสั้นนะลุงว่ามันแรงสุดแล้วนะครับผม มาครับผมวัดกันไปเลยเจอกับ สี่หนึ่งสี่ เป็น R34 นะ ดูสิครับผมว่าใครจะแรงกันนะ มาเซตไว้แล้วนะครับผมกดเลย ปื๊ดไปแล้วครับผมนี่ ดูดิเจอกับ สี่หนึ่งสี่ ถ้าชนะ สี่หนึ่งสี่ ได้นี่ถือว่าแบบสุดยอดอะดูดิ นั่นเขา สี่หนึ่งสี่ นะทุกคนนะ นี่ดิ หกจุดหก วิแล้วทุกคนดูเวลา สี่หนึ่งสี่ อะไรวิ่ง เก้า วิ เออ ไม่ใช่แล้ว หกจุดหก วิทุกคนบอกเลยว่าเจอได้นะ อ่ะ เดี๋ยวรอบหนึ่งก็ได้มา ทำไมรถมันล้มอย่างนั้นนะ ดูครับผมเขา สี่หนึ่งสี่ ไหมเห็นไหม ดูให้พีเขาได้ครับผม สี่หนึ่งสี่ ไหม มา กดเพย์ไปเลยครับผม ไปแล้ว โอ้โห อย่างแรงครับผม กดหยุดเลย ดูดิ หกจุดหกสาม มาทุกคน โคตรแรง สี่หนึ่งสี่ ยังอายอ่ะทุกคนนะ <laughs> เอาอีกรอบไหมหนู เครื่องสองแสนชนะเครื่องสี่หนึ่งสี่อ่ะครับ เครื่องสองแสนชนะเครื่องสี่หนึ่งสี่นะ ดูเขาสี่หนึ่งสี่จริงไหมทุกคน เนี่ย สี่หนึ่งสี่นะทุกคนนะ งงวะ เครื่องสองแสนชนะเครื่องสี่หนึ่งสี่อะครับ <laughs> เครื่องสองแสนชนะเครื่องชนะสี่หนึ่งสี่อะครับ รถแรงเกินลุง รถเดิมเกมอะครับ แต่สับนะหนู <laughs> สับแบบตึงๆเลย ดูดิ วู้ฮู้ ไปแล้ว เครื่องสี่หนึ่งสี่ก็มาดิครับ แรงจัด แรงจัด โอ้โหแรงเกิน ก็มาดิครับหกจุดหกจุดเจ็ดหกวิ <laughs> มันไม่ยอมอ่ะทุกคน แข่งหลายรอบมาก ไม่ต้องไม่ต้องสับนะ ไม่ต้อง burn อะไรทั้งสิ้นนะ เออ แรงอยู่แล้วนะทุกคน มันแรงจริง มันแรงจนมันข้องใจอะทุกคน ว่าสี่หนึ่งสี่ทำไมชนะเครื่องสองแสนไม่ได้ <laughs> โคตรแรงอะทุกคน สูตรนี้บอกเลยว่าจุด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  มันมีคนทำได้ถึงห้าวินะทุกคน ก็เดี๋ยวดูก่อน ดูว่าเป็นเครื่องอะไรนะ นี่ทุกคนเขาเวลาเขาดีสุดนะหกจุดเก้าเก้าสามวิเขาน่าจะสับเหมือนกัน เข้ามาดิครับน้องๆ เดี๋ยวลุงจะจะต้องหารถที่มันวิ่งได้ห้าวินะทุกคนมีอยู่นะ รู้สึกว่าจะมีอยู่ จะต้อง burn ยางด้วยนะครับผม คิดว่านะ อ่ะร้องไห้ไปหนึ่งนะครับผม มันแรงเกินนะครับผม เครื่องเครื่องเดิมเครื่องสองแสนนะ <laughs> แรงเกินนะครับน้องๆ เออ เดี๋ยวลองลองปรับใหม่นะจะปรับเป็นสามวิแล้วกัน ตัวตัวสับนะ ปรับตัวสับเป็นสามวินะ อันเนี้ยหกจุดเจ็ดใช่ไหม เวลาอยู่ประมาณนี้ตลอดเลย เขาเขายอมแพ้แล้ว อ่ะ มา เดี๋ยวลุงลองปรับใหม่นะทุกคน ตรงนี้จะเป็นสามวินะ ตรงเนี้ยจะเป็นเลขสามนะครับผม ดูซิว่าจะโหดขนาดไหน อาจจะสับได้ไวขึ้นหรือเปล่า ไม่โปรด้วย ลุงไม่เล่นแล้วด้วย Gg อ่ะ ใช้ความสามารถด้วย มา ไม่ต้องสับด้วย เอ้ยไม่ต้อง burn ด้วย สับอย่างเดียว มา กดเลย อันนี้สามวินะทุกคน ดูที่ว่าสับสับสับเลขสามกับสับเลขห้าเนี่ยมันจะดีกว่ากัน โอ้โห สุดๆจริงๆ อ๋อ สับเลขห้าดีกว่าทุกคน ลุงไปคิดค้นมาละ
Okay.
อ่ะ สับเลขห้าดีกว่านะทุกคนนะ ก็กดเปลี่ยนเป็นห้ามิลลิมิลลิวินะ ห้ามิลลิวิ อันนี้คิดค้นมาแล้วนะ บางคนเขาใช้หนึ่งนะ หนึ่งมันสับสับรัวเกิน มันจนแบบมันฟรี มัน burn เกิน มัน burn ทิ้งเกินอะได้หมดไอ้หนู เขาบอกว่าเขารถบั๊กนะ เจอได้นะ ไม่ต้องสับด้วยนะครับผม เอ้ยไม่ไม่ให้ไม่ต้อง burn ด้วย สับอย่างเดียวพอ เนี่ย สับรอเลย เจอสับ บอกว่าเลยบอกเลยแข่งได้หมดนะครับผม จะแบบรถบงรถบั๊กรถสี่หนึ่งสี่ก็ได้นะเขารถบั๊กนะ อันนี้เขารถบั๊กนะ ของเขาแรงจริงนะทุกคน รถบั๊กก็ยอมไปนะ ของเขาห้าวิ
Okay. Nope.
นะครับผม แต่สักวันหนึ่งลุงจะทำรถเติมเกมให้เป็นรถห้าวิให้ได้นะทุกคนอ่ะ เวลาก็อยู่ประมาณหกจุดเจ็ดก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ อ่ะ มาทุกคนมีคนแอบแฝงเป็นลุงอีกแล้วนะครับผม ถ้าลุงจะบอกว่าถ้าเจอลุงลุงนะลุงจะบอกว่าลุงเป็นตัวปลอมนะ
Okay.
เออถ้าเจอไอ้พวกแบบแอบแฝงมันจะบอกว่ามันเป็นลุงตัวจริงนะ ก็คอยดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเจอลุงตัวจริงหรือตัวปลอม ถ้าเจอลุงตัวจริงนะครับผมลุงจะถ้าถามลุงลุงจะบอกว่าลุงเป็นตัวปลอมนะ
Okay.
คนที่ชื่อ เอส ดี วัน มาแข่งสักรอบก่อนไปทุกคนก่อนทิ้งทวนนะดูนะว่าจะแรงขนาดไหน อ่ะเจอกับ Civic F เอฟ ดี นะ มาไม่ต้องสับด้วย มาหงมาหัวเราะอ่ะรถเขาเครื่องสี่แสนนะทุกคนอ่ะมาดูครับผมเครื่องสี่แสนจะสู้ได้เปล่านะเจอเครื่องสองแสนนะเครื่องสองแสนจะสู้เครื่องสี่แสนได้เปล่านะ ดูแล้วครับผมมาเขาแรงกันว่ะ มา เฮ้ยก็สูสีโอ้โหเขาห้าวิว่ะ
Nope.
เขาเครื่องเครื่องก็ไม่ใช่เครื่องสองแสนดิ เครื่องสี่เครื่องอ่าเครื่องสเต็ปนะสเต็ปแต่ว่าสเต็ปเป็นแบบว่าเครื่องเครื่องหนึ่งหกเก้าห้านะ เดี๋ยวดูเครื่องเขานะครับผม เดี๋ยวดูนะดูรอบ torque นะรอบ torque ก็รู้แล้วนะครับผมว่ารอบ torque มันมันต่างกันเยอะ เดี๋ยวดูนะดูรอบ torque เขานะ เห็นไหม สองสองห้าสี่เนี่ยเขารถสเต็ปนะ มาท้าด้วยรถเดิมเกมเจอได้หมด มา โถเอ้ย มาดิรถตรงสเต็ปอะไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เราไม่ใช้โปรไม่ใช้อะไรเราใช้แต่คลิกออโต้คลิกนะ
Okay.
ก็มาดิครับ หกจุดเจ็ด อ่ะโอเคสถิติของลุงก็อยู่ประมาณ หกจุดเจ็ด นะทุกคน ก็เดี๋ยวลุงจะไปหารถคันที่มันลงไปห้าวิได้นะแบบเดิมเกมนะ ให้ได้เลยนะทุกคนนะโอเคทุกคนก็มาประมาณนี้อ่ะมีน้องๆอยากแข่งหลายคันเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแข่งกับน้องคนนี้เสร็จแล้วก็แข่งกับฟอร์มูล่าวันนะ แข่งกับน้องคนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวลาไปด้วยการแข่งนี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม วู้ฮู้ รถเดิมเกมแต่ว่าสับนะครับออโต้คลิกอ่ะเจอได้นะครับน้องๆวู้ฮู้กี่วินะทุกคนนะ นี่ หกจุดแปด นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ เดิมเกมโคตรแรงครับผม ไปแล้วจ้า
And his name is John C.